โอมือโชเปอร์สวัสดีค่ะ ช่วงนี้บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ
ฝนตกทุกวันนะคะอากาศก็ชื้นด้วยจ้ะทุกคนน้องแพทก็เลยทำการสั่งหัวเชื้อน้ำยาปรับผ้านุ่มของชิลลี่ แอล พี Max นะคะ ตัวดังใน TikTok เลยจ้า สั่งน้ำยาปรับผ้านุ่มมานะคะ คือคุ้มมากเลยจ้ะทุกคนเขาแถมน้ำยาซักผ้ามาให้ด้วยนะคะ ใช้คู่กันน่าจะหอมสุดๆเลยนะคะ เดี๋ยวผสมหัวเชื้อน้ำยาปรับผ้านุ่มแล้วเราไปลองกันเลยจ้า หัวเชื้อน้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะ เข้มข้นมากๆเลยค่ะ แค่เปิดมาก็หอมแล้ว ซื้อมาหนึ่งกระปุกนะคะ คุ้มยิ่งกว่าคุ้มค่ะ สามารถผสมน้ำได้ถึงหกลิตรเลยนะคะ ผสมน้ำไปเล่นไปนะคะ หลานชายบอกว่าหอมมาก บอกได้เลยว่าหอมติดมือเลยจ้ะทุกคน ประหยัดเข้มข้นได้ปริมาณเยอะนะคะ กลิ่นก็หอมมากเลยจ้ะทุกคนสะอาดใช้ได้ทั้งซักมือแล้วก็ซักเครื่องเลยนะคะ คุ้มยิ่งกว่าคุ้มนะคะ ผสมหนึ่งกระปุกได้เจ็ดขวดเลยค่ะทุกคนอ่าเวลานี้ตื่นเต้นกันมากๆเลยค่ะ ลองไปซักผ้ากันเลยนะคะ ไม่ใช่แค่น้องแพทตื่นเต้นนะคะ เด็กๆก็ตื่นเต้น เพราะไม่เคยใช้ด้วยกันนะคะ นี่เป็นครั้งแรกเลยจ้าใส่ลงไปปุ๊บนะคะ ตีฟองนิดหน่อยทุกคนบอกเลยว่ากลิ่นหอม ไม่ต้องแปลกใจเลยนะคะ ว่าทำไมต้องมาซักผ้าตรงนี้ หน้าฝนทีไรเป็นแบบนี้ตลอดเลยนะคะ น้ำไม่ไหลไฟก็ดับจ้า น้ำที่ใช้ซักผ้าตอนนี้จะเป็นน้ำฝนนะคะ พอซักผ้าเสร็จนะคะ ก็ถึงเวลาแช่ผ้าด้วยน้ำยาปรับผ้านุ่มชิลลี่ แอล พี Max แล้วจ้า แช่ทิ้งไว้สักพักหนึ่งก็ถึงเวลาเอาผ้าไปตากแล้วนะคะ ซักผ้าบีบผ้าแบบนี้มีใครนึกถึงเมื่อก่อนไหมนะ มาทุกคนเดี๋ยวเราช่วยๆกันตากผ้ากันต่อ ผ้าหอมติดทนยังไม่พอนะคะ ช่วงนี้เขามีโปรโมชั่นด้วยจ้า ซื้อน้ำยาปรับผ้านุ่มหนึ่งกระปุกนะคะ เขามีแถมน้ำยาซักผ้าอีกหนึ่งซองจ้า ทดลองใช้กันแบบฟรีๆเลยนะคะฤดูฝนบรรยากาศชื้นๆแบบนี้นะคะ ต่อไปก็ไม่กลัวผ้าเหม็นอับชื้นแล้วจ้า เพราะน้ำยาทั้งสองของเขานะคะ หอมแล้วก็ติดทนมากๆเลยนะคะ